จะหลุดพ้นความรับผิดยังไง มันมีมันมีสองกรณีก็คือ ในกรณีที่ เจ้าหนี้หรือธนาคารนะฮะ เขามีการ ผ่อนระยะเวลา หรือขยายระยะเวลาให้กับลูกหนี้ ซึ่งก็คือผู้เช่าซื้ออ่ะซื้อรถนั่นแหละ มีการขยายระยะเวลา มีการปรับโครงสร้างหนี้อะไรก็แล้วแต่นะฮะ อันเนี้ยมันจะเป็นมูลเหตุ ให้ทาง ผู้ค้ำประกันเนี่ยหลุดพ้นจากความรับผิดทันที โดยที่คุณเนี่ยไม่ได้ยินยอม อ่าไม่รู้เห็นนะฮะ อันนี้ผมก็ต้อง ฝากเตือนไว้อ่า ในในทางออกของผู้ค้ำประกันเนี่ยมันมีทางสู้คดี ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยตามกฎหมายปัจจุบันเนี่ย เขาไม่ได้ให้ผู้ ค้ำประกันเนี่ยมารับผิด อย่างลูกหนี้